ไตเข้าสู่ระยะที่สี่คือเหลือสิบแปดแล้วก็มาสนใจตัวนี้ค่าไตจากสิบแปดเป็นสามสิบหกเท้าที่เคยบวมก็ดีขึ้นสดชื่นแม่ชื่ออะไรจ๊ะ
จาก ขึ้นอีก
เจริญใจเปลือกอ่ำอายุแปดสิบห้า
แปดสิบหกพี่แต๋วค่ะหรือจรินพรคำชื่นค่ะ
คุณแม่เขามีปัญหาสุขภาพอะไรอะครับ ก่อนหน้านี้ครับ
อ๋อ ส่วนมากจะมีเบาหวานมีความมีความดันมีหัวใจแต่ที่พี่มาสนใจจริงๆคือไตค่ะเพราะคุณหมอบอกว่าไตเข้าสู่ระยะที่สี่คือเหลือสิบแปด
อืม
อีจีเอฟ
ครับ
อาร์ อะไรนั่นนะคะที่พี่ทราบนะคะพี่ก็เลยหาผลิตภัณฑ์ที่จะมาช่วยเพราะพี่ไม่อยากฟอกไตเพราะเห็นคนรอบข้างฟอกไตแล้วสงสารคุณแม่ค่ะ
ครับ อืม อืม
ต้องขึ้นแต่ก่อนเขาไม่ได้แข็งแรงแบบนี้คุณแม่ค่ะ
ครับ เห็นว่าเมื่อก่อนนอนติดเตียงเลย
ติดเตียงลุกไม่ได้ช่วงที่เป็นอะนะคะที่ไต
ครับ
ต้องมาฝึกเดินเมื่อพี่ก็ทำราวเดินข้างนอกด้วย
อ๋อ
จ้างนักกายภาพมาช่วย
เข้าใจเลยว่าถ้า ถ้า ถ้าไตต้องฟอกเนี่ย คือจะเหนื่อยทั้งคุณแม่ด้วยแล้วคนดูแลก็
ใช่ ดูแลด้วยเพราะคนใกล้ชิดพี่มีพี่ดูเห็นแล้วพี่ก็เลยต้องทำทุกอย่างที่ยังไงก็ได้ไม่ต้องฟอกไต
อ๋อเคยเห็น ครับ ตอนนั้น สิบแปด แปลว่าอีกแค่ จี เอฟ อาร์ แค่ลงมาอีก สามนี่คือต้องฟอกแล้ว
คุณคุณหมอเตือนคุณหมอเตือนแล้ว
เตือนแล้วแบบขั้นสุดท้ายแล้วนะครับ
ค่ะค่ะ ใช่
อ๋อ ดังนั้น เอ่อ ที่เราเคยเห็นที่เขาฟอกไตนี่เขาลำบากขนาดไหน ต้อง
อุ้ยทั้งคนรอบข้างทั้งในซอยทั้งแถวรอบข้างนี้มีรถมารับแล้วก็ต้องไปแต่เช้าใช่
โอ้โฮแถวๆนี้คือ ต้องฟอก แปลว่าอาทิตย์หนึ่ง สองสาม ครั้ง
ใช่ค่ะ
จริงๆตอนเป็นเบาหวาน ตอนเป็นความดันเป็นหัวใจ
ยังยังยังไม่ไม่
ยังไม่คิดอะไร
ไม่คิด
ก็กินยาโรงพยาบาล
ตามปกติที่คุณหมอให้ค่ะคุณแม่นี่ค่าน้ำตาลสะสมถึงสิบ
ตามปกติ
สิบเอ็ด สิบสอง
โอ้ย
ช่วงนั้นพี่ก็มีคนดูแลพี่ก็ไม่ได้ดูเต็มที่
นี่ผมเห็นค่าเลือด ไอ้ตัวน้ำตาล ไอ้ตัวน้ำตาลปกติก็ สองร้อย กว่า
ใช่
แล้วเคยมีภาวะเกี่ยวกับความดันสูงจนแบบมีแบบหัวใจมีปัญหาอะไรอย่างนี้ไหมครับ
อ่าคุณคุณแม่หัวใจโตด้วยอยู่แล้วแต่เรื่องตีบอะไรนี่เช็คแล้วยังค่ะ
โอ้ ขาบวมไหมฮะ
นิดหน่อยพี่ก็ search ดูในในเน็ตแล้วก็มาสนใจตัวนี้แล้วพี่ก็มาปรึกษาญาติที่เป็นพยาบาล
อืม ครับ
พี่ก็บอกช่วยพี่ตัดสินใจหน่อยแต่ก็อ่านข้อมูลก็โอเคเขาบอกก็น่าลงเนาะใช่พี่ก็เลยติดต่อ
ก็ ลองสั่งดู
ทางบริษัทเลยค่ะ
ครับ เรื่องราคาทำยังไงพี่แต๋วถึงมั่นใจว่าเฮ้ยมันน่าลองน่าสั่งดูครับ
พี่เห็นอ่านรีวิวของทุกคนเลยนะคะก็เลยไม่มีอะไรจะเสี่ยงแล้วอะ <laughs> พูดง่าย
อืม ถ้าปล่อยไว้มันน่าจะเสียหายกว่านี้ใช่ไหมครับ
ๆว่าเสียหายกว่านี้พี่ก็เลยลองค่ะ
อ๋อ โอ้ เห็นว่าดีว่าถามที่ปรึกษาของเรา
อ๋อพี่ถามจนเกรงใจเขาว่าเขาจะรำคาญพี่ไหมเพราะพี่ไม่มีความรู้เรื่องอาหารไม่มีอะไรเลย
อืมถามอะไรบ้าง
ทุกอย่างเริ่มใหม่หมด
ที่ถามนั้นถามอะไรบ้างครับ
อาหารการกินด้วยค่ะกินยังไงเพราะบางอย่างพี่ก็ไม่ทราบไข่แดงก็ไม่ทราบต้องทานไข่ขาว
กินยังไง คือเรา อ๋อ อ๋อเราไม่รู้เลย
นมบางตัวก็ไม่ทราบเลย ก็จะมีโรคไตนมไตโดยเฉพาะอะไรเงี้ย
อืมเห็นว่าคุยเป็นวันเป็นชั่วโมงเลย
<laughs> ใช่ค่ะ จนพี่บอกเขาจะเบื่อพี่ไหมเนาะ <laughs> พอถามไปเขาตอบมาพี่ก็สบายใจ แล้วก็ทำตามขั้นตอนที่บอกทุกอย่าง
ครับ แล้วทานเดือนแรกเป็นยังไงบ้าง
เท้าที่เคยบวมก็ดีขึ้น
คือคุณแม่เท้ายุบเลย
ยุบแล้วค่ะ
อื
แล้วก็ทานข้าวได้
ม
สดชื่น พลิกตัวทำอะไรได้ พี่ลุก แต่ก่อนพาเดินก็ไม่ยอม เดี๋ยวนี้พี่พาไปตากแดดทุกวัน
อ๋อ
นั่งรถเข็น แล้วเดี๋ยวนี้พาไปเที่ยวทะเลแล้ว
แล้วค่าเลือดหลังต้องกินกี่เดือนถึงได้ค่าเลือดที่ดีขึ้นครับ
เดือนแรกพี่ก็เห็นแล้วนะ จากสิบแปดรู้สึกจะขึ้นมายี่สิบกว่านะคะ
จาก สิบแปดเป็นเท่าไหร่ จากที่ผลเลือดที่ผมอยู่ที่ผมคือเป็นยี่สิบแปดเลย
ใช่ใช่ ยี่แปดเลยค่ะ
ขึ้นมาสิบกว่าอุ้ยตอนนั้นพี่
อ่าดีใจ
พี่แต๋วรู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจมากค่ะ เพราะยังไงก็ไม่ได้ฟอกไตแน่
อ่ามันขึ้นมาต้องสิบอ่ะ
<laughs> ใช่ พออีกต่อมาก็เป็นขึ้นอีกอะค่ะเป็นสามสิบหกหรือเท่าไหร่
โอ้ ขึ้นอีก ประมาณกี่เดือนถึงขึ้นมาอีกอะครับสัก
ตอนนั้นพี่ตรวจสองเดือนเองมั้ง
ก็คือห่างกันสองเดือนสองเดือนเป็นสี่เดือน
อ่าคุณหมอใช่ใช่ ตอนนั้นคุณหมอดูแลใกล้ชิดอะค่ะเพราะคุณแม่เสี่ยง
โอ้
กลัวจะฟอกไต
คุณหมอก็ชมเลย
ใช่
แล้วก็เป็นผลที่ความรู้จากที่ทางพี่แต๋วได้เรียนรู้การคุมอาหารด้วยนะครับ
อาจาก ใช่ใช่จากทางบริษัทเลยค่ะ เรื่องคุมอาหาร
โอ้ดูแลดี
รวมทั้งน้ำตาลสะสมคุณแม่ดีมาก
จากสิบกว่าเหลือ
เหลือหกค่ะตอนเนี้ย
ปกติเลย
<laughs>
คือยาลดลงเรื่อยๆ
ลดลงแล้วล่ะค่ะอินซูลินก็ลดลง
ความดัน
ความดันก็อยู่ระดับดีนะคะ
อินซูลินก็ลง
ความดันไม่เกินร้อยสามสิบละ
งั้นแปลว่าตอนนี้ก็สุขภาพแข็งแรงขึ้น
แข็งแรงค่ะ
แล้วก็มั่นใจแล้วก็อยากอยากทานต่อเนื่องนะครับ
อ๋อทานต่อตลอดค่ะ ทานต่อแน่นอนค่ะ อันนี้ gelplus umi นะคะ ทานง่าย แต่ถ้าเทียบกับฟอกไตนี่ ทานตัวนี้คุ้มกว่าค่ะ ไม่ต้องเสียเงินเยอะฟอกไตค่ะ